หนึ่งเส้นกับหนึ่งจุดมีใครไม่มีจุดไหมครับ จุดนี้เขาจะเรียกว่าจุดรวมสายตานะครับภาษาอังกฤษก็คือ vanishing point นะจุดรวมสายตาตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้ นะมันจะไปอยู่ตรงนี้ก็ได้มันจะไปอยู่ตรงนี้ก็ได้มันจะไปอยู่ตรงนี้ก็ได้มันก็เหมือนกับสายตาเราเรามองไปปุ๊บจุดรวมสายตาก็จะเปลี่ยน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 ไปได้เรื่อยนะครับเส้นนี้ ก็คือเส้น horizon line ก็คือเส้นระหว่างท้องฟ้ากับน้ำท้องฟ้ากับพื้นดินนะครับถ้าเราไปทะเลเราจะเห็นชัดมากเส้นนี้นะครับจะตรงแนวเลยนะครับเส้น horizon line นะครับหรือเส้นระดับสายตาเรานั่นเองอ่ะคราวนี้นะครับงานที่ครูจะให้ทำก็คือให้เราออกแบบรูปทรงสี่เหลี่ยม ออกแบบรูปทรงสี่เหลี่ยมขอสักแปดลูกเหมือนเดิมนะแต่ว่า นะการจัดวางแล้วแต่เราเลยครับจะลูกเล็กลูกใหญ่ได้เลยอ่ะเราวาดไปพร้อมกันได้เลยครับ สี่เหลี่ยมลูกเล็กลูกใหญ่ได้หมดครับตรงไหนก็ได้ตามเราตามแต่เราถนัด อ่ะครูไปต่อเลยนะ อ่ะ ทำเหมือนกับงานที่แล้วเลยครับจากจุดตรงกลางนี้ลากไปหามุม ลากไปหามุมทุกลูกเลยครับมันเห็นมุมตรงไหน ลากมาไปหามันเลยครับเนี่ย ด้านข้างจะเจอประมาณสามมุม ครับจากจุดเดียวลากไปหามุมครับเหมือนเดิม อ่าลากไปชนมุมนะครับจากจุดลากไปชนมุม ถ้าเราจับสังเกตได้นะครับ เส้นตรงแนวตั้งจะไม่ได้มาจากจุดเส้นนอนจะไม่ได้มาจากจุดเส้นไหนที่เอียงจะมาจากจุดหมดเลย นะถ้าเราจับจุดได้นะครับ เห็นไหมเนี่ยเส้นนี้เส้นนี้ไม่ได้มาจากจุดนะแต่เส้นที่ไหนที่เอียงเอียงจะมาจากจุดหมดครับ เอ่อตัดครับตัด เส้นที่ยิงไปนี่ไม่ต้องลบนะ เส้นดินสอมันสวยดี เสร็จแล้ว งานที่แล้วความลึกความหนาเท่ากันทุกลูกนะครับงานนี้เราดีไซน์เองได้เลยครับนะ จะเอาลึกแค่ไหนจะเอาหนาแค่ไหนก็ตามใจเลยครับอ่ะครูเอาลูกนี้ความหนาแค่นี้ เห็นไหมครับ เส้นล่างต้องเป็นองศาเดียวกันกับเส้นล่างนี้ นะครับ เส้นตรงแนวตั้งก็ต้องเป็นแนวตั้งครับ แต่เราทำได้ใช่ไหม
หัวที่หัวที่
อ่าเราเริ่มเข้าใจแล้วเราเริ่มเข้าใจแล้ว อ๋อเป็นคนที่ชอบมีเส้นว่างั้นเถอะ อ่าเพิ่มความลึกเพิ่มความหนาให้ครูเลยนะ อยากได้หนาๆก็จัดเองได้เลยครับอยากได้หนาๆนี่แบบนี้เลย เอาลูกใหญ่ๆ แล้วแต่เราเลยครับขอให้หลักการมันถูกต้องครับ อยากได้หนาอยากได้บางแค่ไหนเราดีไซน์เองได้เลย เหมือนกันครับแล้วก็ด้านข้างด้านข้างก็จะตีแค่เส้นเดียว นี่ปึ๊บ เพราะมันเห็นแค่ด้านเดียว อ่าครูเสร็จแล้วครับครูเสร็จแล้ว นะตัดเส้นได้เลยครับตัดแค่ลูกสี่เหลี่ยมนะครับไอ้เส้นแดงเส้นล่างดินสอเราไม่ต้องลบนะค้าไว้เลย นะเราจะได้รู้ว่าเส้นตัวนี้มันมายังไง จริงๆแล้วมันก็คือเส้นที่มองไม่เห็นนั่นแหละ อ่ายกให้ครูถ่ายรูปหน่อยครับทั้งหมดเลย ขอถ่ายรูปหน่อยครับ มันมากบอกเลย พร้อมครับห้าวินาที ห้าสี่สามสองหนึ่ง อ่าตัวแทนหนึ่งคนรวบรวมผลงานมาส่งครับ